รู้จัก รุ่นมา
โอเคไหม5 4 3 2 อ่ะถึงความฮอตเลยค่ะล่าสุดที่บอกว่าเปิดขายบัตร10
ครับ
นาทีหมดเกลี้ยง
ครับก็เกินคาดนะเกินคาดคือวันนั้นที่เราสัมภาษณ์กันก่อนที่จะขายบัตรคือริทยังกังวลอยู่เลยว่า มันจะขายได้ไหมแล้วแบบมันจะเหลือที่นั่งแบบเยอะๆอะไรอย่างงี้ไหมริทก็กลัวไงครับแต่ปรากฏว่าพอเปิดขายบัตรจริงๆเอ้ยหมดเร็วมากภายใน10 นาทีซึ่งริทก็ วันนั้นตื่นมาก็คือมารอตามกระแสนี่แหละแต่ปรากฏว่าตกใจมากเลยครับที่มันเป็น
ที่บอกตอนรู้ข่าวปุ๊บร้องไห้เลย
ไม่ร้องไห้ <laughs> ไม่ร้องไห้เดี๋ยวงดดราม่าก่อนคือไม่ได้คือแต่มันดีใจมากจริงๆครับคือความรู้สึกตอนนั้นมันกึ่งช็อกก็แบบเฮ้ยมัน ได้ไงอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจมากครับ
คือเราคิดไหมว่าแฟนคลับเฮ้ยยังจะตอบรับเราดีขนาดนี้
คือถามว่าคิดไหมว่าเขาจะตอบรับดีก็คิดอยู่แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะดีขนาดนี้นะครับก็คือก็เข้าใจว่าคงขายไปเรื่อยๆแล้วมันก็คงช่วยๆกันโปรโมทเดี๋ยวก็คงหมดสักวันนึงอะไรเงี้ยแหละแต่ปรากฏว่าแบบมันเร็วเกินคาดอะไรเงี้ยก็ดีใจมาก
จะมีเพิ่มรอบไหมคะ
ไม่เพิ่มรอบครับก็คือ2รอบเท่านั้นตามความตั้งใจไว้เลย
เออทำไมใจแข็งล่ะคะแฟนคลับ
<laughs> คือที่ตั้งใจไม่เพิ่มรอบเพราะว่า ด้วยที่ตอนนั้นริทเปิดทำงานแพทย์แล้วแล้วก็ เวลาอาจจะค่อนข้างจำกัดก็เลยว่าเป็นวันละรอบอย่างนี้จะดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบีบตารางเวลาริทเกินไป
อ่ะจริงๆด้วยความที่มันขายเร็วมากมีแฟนๆเรียกร้องไปรีดว่าแบบเฮ้ยซื้อไม่ทันหรืออย่างนี้
ใช่ครับ ก็มีครับเพราะว่าริทก็ตามอ่านในทวิตก็คือเขาก็จะบอกว่าอะไรเนี่ยไปรอกดบัตรอะไรเงี้ยแล้วแบบ
กดไม่ทัน
กดไม่ทันอะไรเงี้ยอุตส่าห์รอตั้งแต่กี่โมงกี่โมงเขาก็ว่าไปอะไรเงี้ยแล้วก็ได้อ่านแล้วก็แบบอุ๊ย รู้งี้3รอบดีกว่าไม่ใช่ <laughs> ตอนแรกรอบเดียวคิดว่ายังจะไม่หมดเลยฮะ
ที่บอกแฟนๆก็บ่นว่าแบบดูใจร้ายดูโหดร้าย
<laughs>
ไม่ยอมเพิ่ม
ก็ไม่โหดร้ายหรอกนะครับก็ถ้าเกิดริทเพิ่มรอบ3คนไม่คนบางคนเขาก็ต้องซื้อเพิ่มอีก1รอบไงก็ต้องดูให้ครบ3รอบอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นห่วงกระเป๋าตังค์แฟนๆ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวหนักเกินครับ
อืมอ่ะถามถึงการเตรียมตัวเรื่องวันหนึ่งฮะวันที่1 มิถุนาเข้านะ
ใช่ครับใช่ครับก็ เดี๋ยวจะเปิด ประจำการนะครับแพทย์ใช้ทุนที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับที่1มิถุนายนนี้ก็ ตอนนี้ก็ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย <laughs> ไม่ใช่ก็คือรอไปปฐมนิเทศแล้วก็เหมือนกับว่าเป็น tutorial ก่อนที่เข้าทำงานจริงของเขาอยู่นะครับก็ไปหาที่พักอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าต้องไปพักใกล้ๆแถวนั้นเพราะว่าเราเลิกงานดึกแล้วก็ทำงานเช้าอะไรเงี้ยก็ไปอยู่ที่นั่นดีกว่า ใช่ครับเขาเรียกว่าเลขวอครับเป็นเลขวอก็คือเป็นหมอจริงนะครับไม่ใช่หมอเถื่อนนะตอนนี้ใช่ครับก็คือถ้าเกิดปกติเวลาเราอยากรู้ว่าคนนี้เป็นแพทย์ประเทศไทยจริงไหมอะไรเงี้ยก็เข้าไป search ในระบบของแพทยสภาถ้า search เจอก็แสดงว่าหมอจริงของลิ search เจอแล้วเป็นหมอจริงแล้ว
ไม่ได้เป็นหมอเถื่อน
<laughs> ใช่ครับอะไรนะครับ มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรว่าอะไรอ่ะคืออยากมีมานานมากคือตอนริทเป็นนักศึกษาแพทย์ริทจะเซ็นชื่อริทปุ๊บแล้วริทต้องไปตามคนที่เป็นแพทย์จริงว่าเอ้ยมาเซ็นทับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหน่อยครับแต่ตอนนี้คือได้เรียบร้อยแล้วเป็นของตัวเองแล้วรอเซ็นทับน้องๆอะไรเงี้ย ครับก็คุณพ่อคุณแม่ก็คงเห็นแล้วครับคือจริงๆไม่ได้กะจะแบบอวดอะไรเงี้ยคือเพื่อนเขาลงกันเยอะก็เลยลงตามกระแสเขาอะไรเงี้ยใช่ <laughs> ฮะจริง
ก็เลยอวดซะหน่อย
นิดนึงฮะ
แต่นี่คือมันเฉพาะทางยังไง
ยังครับยังครับเป็นแพทย์ทั่วไปก่อนครับถ้าต่อเฉพาะทางก็อีก step หนึ่งต่อไปซึ่งริทขอพักก่อนตอนนี้ริท เหนื่อย <laughs> ไม่ไหวแล้วใช่ครับ
เข้าเรื่องเลยค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้ชอบโชว์
โอ้ <laughs> ไม่ได้ชอบโชว์ก็ คือเหมือนกับว่า ก็ถ่ายรูปเล่นแล้วก็มันก็ เห็นแล้วก็เอ้ย ก็พอมีแบบเขาบ้างนี่หว่าอะไรเงี้ยลงนิดนึงอะไรเงี้ยเผื่อได้งานสาขาอื่นเพิ่มอะไรเงี้ยเพราะลุค
ถ่ายแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ยเหรอ
แบ๊วไงคือลุคแบ๊วมากแล้วแบบไม่โตสักทีนึงก็เลยจะทำให้หน้ามันโตกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้วอ่ะคือก็ ไปด้านนี้แทนแล้วกัน
ก็เรียกว่าจะเปลี่ยนจากแบ๊วเป็นสายเซ็กซี่
ก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นหรอกครับไม่ถึงกับเปลี่ยนสายหรอกแต่เพียงแค่คือ หน้ามันเหมือนเด็กน้อยอ่ะแล้วแบบถ้าคนดูแค่ภายนอกก็จะแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงเราจะบอกว่าเฮ้ยเราทำเราโตแล้วเราทำงานสายอื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบจะมีนิตยสารอะไรเงี้ยมาติดต่อไปถ่ายแบบอะไรเงี้ยครับ
เออ พอเห็นรูปนั้น
จริงๆอ่ะจริงๆคือมันมีก่อนหน้านั้นแล้วเป็น Men's Health แต่ว่าคือ plan กันไปแล้วว่าจะถ่ายกันยา ปิดก่อน ใช่แล้วลิศก็ฟิตมาแล้วไงอ้าวไม่มีที่ระบายเลยลง IG ตัวเองนี่แหละอะไรเงี้ย <laughs> เรื่องจริงคือติดต่อกันมาแล้วคือลิศฟิตมานานมากคือลิศก็เลื่อนเขามาหลายรอบหลายรอบจนรอบล่าสุดเนี่ยลิศขอว่าขอเลื่อนครั้งสุดท้ายขอเป็นกันยาก็คือวางแผนกันไว้แล้วว่ากันยาปกกันยาแน่ๆ
อันนี้เรื่องจริงไม่มุก
ลิศก็ฟิตเต็มที่มาเรียบร้อยแล้วสุดท้ายอ้าวคือจนลิศพร้อมแล้วอะ หนังสือยกเลิก อ้าวทำไมล่ะฮะอ๋อเขาปิดแล้วอ๋อ
ไม่เออว่าลิปฟินหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะรีว่าไม่น่าใช่
จริงจริงจริงหลายคนชมว่าเราหุ่นแซ่บ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เห็นแบบนี้รู้สึกว่าเอ้ยไม่น่ามีอะไรอะไรอย่างเงี้ยไอ้ก็ถอดแบบ
<laughs>
จริงๆเราคิดว่าเราหุ่นเราแซ่บอย่างเขาบอกไหม
อ๋อก็ไม่ขนาดนั้นนะจริงๆลิก็ใช้แสงและเงาแล้วก็มุมกล้องช่วย <laughs>
หมดเลยนะที่พูดมาทั้งหมด
ไม่ คือจริงๆถ้าถ่ายรวมๆริทเป็นคนตัวเล็ก
ใช่
คือถ้าโครงสร้างริทจะเป็นคนตัวเล็กแต่ว่ามันก็ในความตัวเล็กมันก็มี องค์ประกอบของมันอย่างนั้นแหละแต่ถ้าไปยืนเทียบกับนายแบบคนอื่นริทยืนเทียบไม่ได้หรอกเพราะว่า
ไม่ได้มีการ retouch ใช่ป่ะ
ไม่ได้ retouch ครับไม่ได้ retouch เป็นของจริงทั้งหมดครับ
จริงๆฟิตนานไหมคะ
อะไรนะครับ
ฟิตมานานไหม
คือตอนนี้ริทเอางี้เล่าเลยละกันพี่ถามริทเล่าเลยโอ้ย <laughs> คือริทตั้งกลุ่มขึ้นมาหนึ่งกลุ่มกับเพื่อนชื่อกลุ่มว่าSix Pack Challenge ก็คือจะเล่นกันคือจะต้องทำการซิทอัพทุกวันวันละ100ครั้ง ใครไม่ทำจะต้องโดนปรับเงินและต้องบวกบวกบวกเงินขึ้นไปเรื่อยๆก็คือจริงๆกติกาจริงก็คือต้องถ่ายคลิปมาส่งแต่ว่าเรียกว่าเปลืองเมมก็เลยว่าเราใช้ความซื่อสัตย์เพราะว่านี่คือร่างกายของคุณสุขภาพของคุณหุ่นของคุณคุณก็ต้องซื่อสัตย์ถ้าเสร็จจริงก็ให้พิมพ์บอกว่าเสร็จพิมพ์บอกว่าเสร็จในกลุ่มก็เหมือนเป็นการแบบยืนยันว่าเราเสร็จแล้วจริงๆซึ่งมันก็เป็นการเตือนใจว่าเราได้ทำทุกวันเลยก็เลยได้ซิทอัพทุกวันอะไรเงี้ย
รู้ได้ไงว่าใครทำไม่ทำ อันนั้นคือ
เพื่อนชวนเล่น
ที่มาของซิกแพคเลย
อันนั้นคือที่มาก็เลยได้เล่นซิทอัพทุกวันอะไรเงี้ยครับ
นี่ยังไงคะพอพร้อมแล้วไม่มีที่ระบายก็ถ่ายเรื่อย
ก็ถ่าย
ไม่จะถ่ายลงไอจีเรื่อยๆไหม
ก็คงถ่าย <laughs> ไม่แต่ก็คือตามโอกาสความเหมาะสมอย่างเช่น อะไรริทก็แบบเหมือนไม่ใช่โรคจิตที่แบบจะต้องแก้ผ้าตลอดเวลาไงพี่คือแบบ
ถ้าคน
ๆแต่ตอนนี้เรียกว่ากลายเป็นสายโชว์
อ๋อไม่คือถ้าว่าริทไปว่ายน้ำริทก็เอ้ยเดินผ่านกระจกเอ้ยดีจังเลยอะถ่ายอะไรเงี้ยริทก็อย่างนี้เฉยแต่มันก็ไม่ใช่ว่าแบบว่า
ต้องโชว์ตลอด
แบบเออาทอดเออาทอดมันก็ไม่ใช่
หันมาโชว์มากขึ้น
หันมาโชว์มาก <laughs> มันไม่ได้ดูดีขึ้นเลย มันไม่ได้ดูดีขึ้นเลยเอาเป็นว่าเรียกว่า
สถานการณ์
ถ้าสถานการณ์เหมาะสม ก็ถ่ายไปอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆเนี่ยคือจะไม่ถ่ายแบบมากกว่านี้นะรอหนังสือติดต่อมา
ไม่ลิ
นี่พูดเลยนะเราต้องรอหนังสือติดต่อมา
ตอนนี้มีเล่มหรือยังเล่ม
คือจริง คือจริงๆ limit ได้แค่ไหนในการโชว์เซ็กซี่ของเราขึ้นปกหนังสือ
หมายถึงดุ้นอะไรเงี้ย <laughs>
ไม่ใช่ได้แค่ไหน limit ของเรา
อ๋อคือจริงๆริทไม่ได้กะเป็นแบบถ่ายกางเกงว่ายน้ำอะไรเลยขนาดนั้นแต่เพียงแค่ เขาเรียกว่าโชว์เรื่องของลายของ body หรือว่าแบบบ๊อบบ๊อบเขาเรียกบ๊อบบ๊อบแบมมันดูไม่ถูกเนาะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ให้เห็น
ไม่ได้แบบเปิดเออะเปิดหมดเปิดหมด
สร้าง
แค่ท่อนบน
อะไรเงี้ย เขาเรียกอะไรมีแบบปิดบ้างเปิดบ้างบางส่วนไม่ใช่แบบเปิดหมดทั้งตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ให้ดูพี่โน่ไหมที่ถ่ายตอนนั้นอะ
ทำให้ พี่โน่
ใส่ขาสั้น
เขาถ่ายเยอะนะอ๋อ
ที่ถ่าย
ใส่ขาสั้นใส่อะไรเงี้ยถ่ายได้ใส่ได้แต่ว่าแบบก็ต้องเป็นศิลปะนิดนึงไม่ใช่ว่าแบบเอะอะ
แบบน่าค้นหานิดนึงอย่างเงี้ยเหรอ
นอน อลางชางอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากถ่ายอย่างนั้นใช่ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีเล่มอื่นติดต่อ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีครับนี่แหละริทก็ลงโฆษณาหาอยู่ว่าแบบจะมีใครมาไหม
ประกาศเลย
แต่รูปริทเนี่ย แต่รูปริทก็จะเห็นคนแท็กรูปมาโอ้โหริทไปโผล่ตามอะไรนะเว็บเกย์เว็บอะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> คือแบบ
รู้สึกไงบ้างไปโผล่อย่างนี้
ริทก็แบบโอ้ตายคือจุดประสงค์เราไม่ได้อยาก ให้เป็นในแง่ของการสื่อสารอารมณ์ทางเพศอะไรอย่างนั้นครับ
คือเราก็เห็นใช่ไหมว่ารูปเราไปโผล่
คือเห็นคือเขาแท็กมาคือตาม IG เขาก็แท็กมาอะไรเงี้ยแต่จุดประสงค์เราคือเราอยากลงให้คนเห็นว่าเราก็มีนะเผื่อแบบจะได้ไปทำงานอย่างอื่นต่ออะไรเงี้ยแต่แบบบางคนเขาก็ไปลงต่อในแง่ของการระบายอารมณ์ทางเพศซึ่งก็ มันไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไงบ้างกลายเป็นตรงนี้
คือรู้สึกว่าไม่ได้อยากไปทางนั้นผิดทางอันนั้นคือผิดทางก็ ไม่ต้องแท็กมาหาลิศก็ได้ทีหลัง <laughs> อะไรนี่ก็ว่า ถ้าคุณจะเอารูปไปทำลิศไปทำอะไรก็เอาไปเลยแต่ว่าไม่ต้องแท็กมาหาลิศ
กลายเป็นขวัญใจเก้งกวางไปละ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งฮะก็แต่ว่า ก็มีคนทัก เยอะเหมือนกันว่าแบบเวลาไปไหนแบบว่าแบบเจอพี่พุทธอย่างเงี้ยพี่พุทธก็ไม่ได้แบบคุกกี้กับริทบ่อยอย่างเงี้ยพี่พุทธก็ถามว่าเอ้ยริทเดี๋ยวนี้ซิกแพคแน่นนี่อะไรเงี้ย เขาก็เห็นอะไร ก็อย่างน้อยก็มีคนเห็นก็เดี๋ยวมันคงมีงานเข้ามามั้งพี่
ประกาศของานเลยค่ะใครสนใจ
ใครแบบเซ็กซี่
<laughs> ไม่ก็ไม่ได้ของานหรอกแต่หมายความว่าก็ถ้ามีอะไรแนวๆนี้ก็ลองติดต่อมาดูนะครับเผื่อจะแบบฟิตร่างกายแล้วก็ถ่ายให้ได้คือริทไม่ได้คิดแค่ว่าแบบจะได้แบบจะต้องอวดหุ่นหรืออะไรเงี้ยนะแต่ริทคิดถึงว่า มันได้สุขภาพด้วยมันได้ความแข็งแรงของร่างกายด้วยอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็ยังแน่นอยู่ซิกแพค
ก็ มีเท่าในรูปมันแหละ <laughs> ครับ
เรียกว่าติดต่อปุ๊บพร้อมถอด
เงินมาผ้าไปเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยแต่ละอันนี้